สบายดีตอนแรงๆทุกคน ตอนนี้เราก็ลงไปแซมนาคือเก่าเนาะ นี่อีพ่อกำลังปั้นนา คนเฮาเห็น เห็นอย่างเจาะ <laughs> นกปากห่าง
นก เห็นนกเก็บหอย
มันกำลังกินหอยอยู่บ่ฮู้ว่าเฮาย่าง
มันเก็บหอย
เฮาย่างไปอะไรบ่ฮู้ว่ามันสิบินขึ้นหรือบ่เนาะ ไปย่าง
ห้องอีกอย่างคือนกเก็บหอย
นกเก็บหอย
เอ้ามันกินเนาะ
เห็นบ่บ่เห็นซ้ำไก่โพด ถ้าเฮาย่างไปไกลนี่ขึ้นแน่นอน
ไปก่อน
ย่าง
ไปก่อน
ป้าบอกว่าให้คานไป <laughs> มันจังบ่ไปเนาะ เดี๋ยวสิย่างลงไปเบิ่ง
เอาไปดูไปเลย
ว่าสิกล้องสิจับได้จักโตเนาะ นี่นี่นี่เห็นแล้วนกกระยางขาว คุณใดจำเห็นอีหยังเห็นนกกระยางขาว เจาะ ตัวลืมเสื้อมานาติ
อืม
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
คนนั่งซ้อมนก <laughs> ซ้อมนกซ้อมนก ไปย่าง <laughs> ข่อยจอบไปแล้วมันสิบ่เห็น
ก่อนไปก่อน
ป้าอยู่บนทั้งหลาย ผู้
โอ้
โอ้ผู้ก็ใหญ่นึง นกเฮาเลี้ยงไว้ได้นี่ฮะ <laughs> นกเฮาเลี้ยงไว้แล้ว โอ้ยอย่าไปเด้อ ให้มันแนมเบิ่งเฮาเลย ฮึคนมาแล้วว่าบินไปก่อนมันวะ ฮะเริ่มบินละ ป้าหลายขนาดเลย มีนกย่างมีอ้าไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว ขนาดยังบ่ได้ไปไกลทำไหนได้นี่ โอ้ บ่เห็นซ้ำ ป้า ป้า ไปหมดแล้วนกคอย นกคอยไปหมดแล้ว ผู้มันไปโฮมพุงนะ พุงนะแห้งหลาย
มีคนนะ
อ่าไปแล้ว
เรียนไปไปโฮมกันมานี้แห้งคักไว้ที่เป็นน้ำหลังนะ
โอ้ยแต่นกเขาสีหายนกกำลังกินหอยอยู่ไปไล่เขาวะ ว้าฝูงใหญ่เลย ประมาณจักโตเจ้านะ
เป็นพัน
ประมาณพันโตได้ที่พุ่นนะ ฝูงใหญ่ พันกว่าโต เอ้าบินมาอีกแล้ว เจิดอยู่ เจาะย่างตัวหนึ่งนี่ให้หน้านะ หมุนไปปะ ป้านี่ทุกคนเพิ่นบินเวิร์นเจิดถึงผาพุ่นเนาะ ไปอีกแล้วตัวนะ ตอนแรกเขาก็ลงมาสาบหน้าตามเคยนะทุกคน แต่อันนี้เขาจะลกเอาในอัน ให้มันเลยเนาะเพราะว่ามันที่ เขาจะบ่ได้ลกเอาอยู่ตากาเนาะ ว่าสิพามาเบิ่งนกปากห่างไกลๆนะทุกคนแต่ว่า มันเห็นคน มันก็บินไปเรียบร้อยแล้ว จับกล้องจับบ่ได้เลยบ่ทันมันเนาะ คนอยู่ว่าไกลๆมันมันเห็นเรามันก็ บินเจิดหนีเลย เฮากับพาเลาะเบิ่งเข้าอยู่นาตามเคย ตัวเฮาดำมือว่านนี่แม่มันถอนบ่หรอบ่ ฮะ ไปลกเอาอยู่พุ่นบ่ สิพาไปเบิ่งเขาก่อ ก่อใหญ่ ใหญ่แฮง ป้าไปแล้วไปแล้ว นี่ทุกคนเห็นว่าเป็นพุงมันก็ใหญ่ฮะ โอ้ ว้า ป้าผูกใหญ่ขนาดเลย กินี่เพิ่นยังอยู่หุ่นอยู่ ย่างมามันนี่บินมาฮอดพี่เลย บินไปแล้วบินไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผูกใหญ่ขนาดตัวนี้ โอ้ จะได้เพิ่นก็ลงกินหอยแล้วฮะ แต่มันเห็นคนแล้วมันสิบ่ลงมันบินกายเลย <laughs> จักสิไปท่งได้แล้วนะฮะ โอ้ไปละ
แตกมันหันบ่ฮะ
ฮะ
แตกเปิ้นแตกอื่นบ่หัน
เออแต่ขึ้นบนผุงเลยผู้ ผุงพวกใหญ่นึง นี่บอลเฮาที่ลก เอาไป แซม เบิ่งก่อน ป้า ก่อใหญ่เลย นี่ หากเพื่อเด้อค่ะไม่ยาว เออนั่งลงกินนี่เบิ่ง <laughs> เปียก เฮ้ยลูกกาดำหน้าก่อนบัดนี้ นกกลับไปว่างๆเลย นี่บอลที่เฮาแซมเมื่อวานนี้
อืม
มาลก สะอ่อนเลยได้ก่อใหญ่
อืม หัวข้าว
เข้างาน
เป็นของงานเนาะ เราก็จิกลงเลย
เอาลงเป็นกอ <laughs> มันจึงติดไว้มันว่า
นี่ติดไว้เลย
เออ ได้การได้การ
ตัวยาวๆนี่หญ้าเนาะหญ้า
ยาไส้
มะเมน
ยาหยังจ้ะนี่เดียยาไส้ที่มันบาดมือนะ
บ้านเฮาเนี่ยคือเข่า คือกันเลย คือกันเลยกับข้าว
<laughs> ดำใส่แล้วยังลุกขึ้นมา
นี่คือเลย
ผมความเพิ่นอยากเปรียบเทียบอะนะ
ใบมึงใบมัน มึงใบมัน
คือกันเลยเนาะ
ใบตัวนี้หญ้าแต่
แต่ว่ามันยาว
กอมันจะยาวใบมันเหี่ยวๆน้อยๆ ใบเข้า
ใบใหญ่
ใบใหญ่ใบปี
แต่สั้น โอเคเข้าใจ
นี่ต่างกันเนาะ
<laughs> ตามใจคือเก่า
<laughs> ใจคือเก่าเนาะ
<laughs> โอ้ย
สบาย พอแล้วล่ะบ่
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้แนนกะสิปิดส่ำนี้เนาะ ตอนนี้กะ เริ่มค่ำแล้ว เฮากะเมื่อแล้วเนาะ วันนี้ก็แซมนาได้หลายเติบเด้อทุกคน ฝากกดไลค์ให้เด้อทุกคนเด้อ ถ้าไปบ่ทันได้ติดตามกะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ นี่น้องใหม่เจ้าของนาเพิ่น บ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อ